รับชมรับฟังณบัดนี้ครับ โอ้แฟนคลับเยอะนะครับน้องโชคนะครับ ขอเสียงแฟนคลับน้องโชคหน่อยครับ โอ้โห
ลมหนาวเริ่มผ่านมาแล้วมันทำให้ฉันอ่อนแอ นึกถึงตอนที่ฉันให้เธอไป วันเวลาเหมือนกันตอนนั้นก็ตอนที่ฉันรู้ตัวว่า ไม่มีค่าที่จะอยู่ดูแลเธอ ก็แค่คนธรรมดามันก็แค่อยากมีนางฟ้า ไว้ครอบครองไม่ได้ดูตัวเองเลย ทบทวนเรื่องราวต่างๆว่าควรจะหยุดหรือปล่อยให้เธอไปกับเขาที่รอเธอ
มาแล้วแฟนคลับท่านแรกครับท่านผู้อำนวยการวิทยาไตสีครับ
ที่รอเธอมาตั้งแต่นานแล้ว คนที่พร้อมยอม้รับดูแลเธอ
โอ
มันต่างจากฉันคนนี้มากเกินไป ไม่ต้องคิดไปกลัวอะไร ที่ฉันจากไปไม่ได้เป็นฉันไม่รัก เนียไปว่ามากกว่าสิ่งไหนกลัวจะทำเธอนั้นต้องเสียใจเสียน้ำตา กับฉันโอ้ ฉันน่ะบอกไม่รักแล้วฉันก็เดินออกมา แล้วก็มีน้ำตาอยากจะกอดมาแค่ไหนคงไม่ย้อนเวลานึกถึงเรื่องราวของวันเก่าๆเรื่องอดีตที่ผ่านมา นั้นฉันไม่เคยคิดจะลบจะเลือนเรื่องราววันนั้นฉันไม่เคยจะลืมฟังทุกคืน เป็นดังนาฬิกาตายวันเวลาไม่หยุดเดินเป็นดังนาฬิกาตายรอเวลาไปจากเธอผมอาจดูเป็นคนที่เหมือนว่าผมจะร้ายที่สุดแต่เป็นเพราะผมคนนี้นั้นยังคงรักเธอมากที่สุดเชื่อหรือไม่หัวใจมันร้องไห้ถึงแม้ในใจยังรักแต่ฉันก็ยังคงสู้เขาไม่ได้ฉันทำเธอร้องไห้ก็ทำเธอยิ้มได้มันอาจจะดีที่สุดที่ปล่อยให้เธอนั้นเดินไปกับเจ้าชายในนิยายดังหวังในนิทานดังฝันไม่ใช่ตัวร้ายอย่างฉันไม่มี ปราสาทสักหลัง ผมเป็นแค่คนธรรมดาที่อยากจะไขว่จะคว้าดาว แต่ผมคงมีปัญญาจะสู้ว่าจันทร์ดวงนั้นไม่ใช่เรา
โอ้ยแฟนคลับเชื่อผมยังครับ แฟนคลับเยอะนะครับ เสียงดีที่สุดนะครับ หน้าม้าหรือเปล่านะครับ
มันยืนไปกลัวรั
โอ้ยิงอีกยิงอีก
ก ที่ฉันจากไป ไม่ได้แปลว่าฉันไม่
โอ้มาแล้วนะครับ นี่ก็แฟนคลับตัวยงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือสู้ๆ